ครับก็กราบสวัสดี ทุกท่านที่สนใจติดตามเรื่องวิธีการสอนดูเพชรของผมนะครับ แล้วยอดวิวก็ ทะลุ นะครับทะลุเป้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะดูประมาณสัก100 คนก็ตอนนี้ก็เป็น 3,000 คนนะครับ ก็ ในคลิปนั้นก็เป็นการดูเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการตอบรับแล้วก็คำถามว่า ทำไมไม่เจียเพชรไม่ทำให้มันเสร็จไปเลยนะครับอันนั้นมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่มี ทุนขนาดที่ต้องไปทำ แบบนั้นนะครับ ซึ่งเราก็มีวัตถุดิบที่น้อยนะครับคือทำไปแล้วเนี่ย มันคุ้มค่าแต่ว่าเรายังไม่มีค่าจ้างค่าอะไรครับคือรายได้เรายังไม่มีในช่องนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีคลิปที่ทางบ้านนะฮะส่งมา ก็ มีหลายคลิปเหมือนกันนะครับที่มาให้ดูก็ ยินดีด้วยนะครับกับท่านที่ส่งมานะฮะ เขาก็บอกว่า ผมจะเก็บเป็นความลับให้นะฮะว่าเจอที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับแต่ยืนยันแล้วนะครับว่าประเทศไทยนะครับมีเพชรจริง เพชรที่แบบ น้ำดีนะฮะแล้วจะเม็ดใหญ่มากแล้วก็เม็ดจะไม่เล็กนะเม็ดก็จะใหญ่โตมโหฬารเลย นะฮะ ครับใหญ่โตมโหฬารเลยผลึกก็จะมีลักษณะโดดเด่นกว่าที่อื่นนะครับ ลักษณะ ที่ มีไม้ตายเป็นไม้ตายนะฮะไม่เป็นแบบ สามเหลี่ยมโบวิวอะไรเนี่ยครับไม่เป็นคือจะเป็นผลึกขึ้นมาเลยเป็นผลึกแร่ นะฮะเป็นผลึกเหมือน ทับทิมสยามนะครับคือเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วเป็นตำหนิที่บอกได้เลยนะครับ ที่อื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับมีเอกลักษณ์มากเลยนะครับ นะฮะ บอกได้เลยว่า เพชรบ้านเรานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่สามารถจะ ลอกเลียนแบบหรือทำได้นะครับทำตามได้เลย ผมการันตีได้เลยนะครับ อย่างรอยเส้นนะครับ อย่างเส้นต่างๆนะฮะเส้นที่มันมีเส้นที่เขามีนะ นี่นะครับ นี่ก็คือความรู้ใหม่นะครับที่ใครติดตามช่องนี้ก็จะ ได้ประโยชน์นะครับเวลาเจอเพชรสำรวจเพชร แถวบ้านนะครับตามรอบบ้านออกไปดูได้นะครับว่าเอ้ยทางบ้านเรามีหินสวยงามมีอะไรแปลกๆครับครับก้อนเดียวนี้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หลายคนก็มาถามว่า ขายเท่าไหร่น้ำหนักราคาเท่าไหร่ตอนนี้คือผมยังไม่ทำ แบบนั้นก่อนนะครับคือ เรา ยังไม่ ได้ติดต่อหรือทำการซื้อขายหรืออะไรสักอย่างนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นโควิดนะครับและอีกอย่างการติดตามเนี่ยเรามีของดีครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปเสาะแสวงหาหรือไปตามราคานะครับแค่เรารู้ว่าก้อนนี้หนักเท่าไหร่นะครับ แค่นั้นแหละครับ เขาก็จะให้ราคาเรามาเลยนะครับคนที่ดูนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะกดราคาเขาจะมีตังค์ซื้อคุณหรือเปล่านะครับ ราคาตายตัวอยู่แล้วนะครับ1กะรัตนะครับขั้นต่ำนะครับอย่างน้ำไม่ดีนะครับขุ่นๆอย่างนี้นะครับ ขุ่นๆนะครับเรื่อง นะ
กะรัตขั้นต่ำอยู่ที่ 40,000 บาทครับ
ก็ ดูให้ดีนะครับมันจะมีขุ่นแบบสีเหลืองๆนะสีเหลืองกับสีขุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น yellow นะครับสีนะครับ เนี่ย yellow นะสี yellow นะครับ อันนี้เรายังไม่ซูมนะครับเป็นแค่ให้ดูแบบผิวเผินนะ ผิวเผินนะ แล้วก็ดูให้ดีนะครับมันก็จะมี เพชรนะฮะ หรือ มรกตนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับอันนี้ผมเพิ่งได้ความรู้มาใหม่ๆเลยนะครับ แต่เป็นผลไม้นะครับผลไม้เพชรนี่มีจริงนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะว่า เฮ้ยมันในตำนานมันมีจริงนะฮะแต่เพียงว่าการพิสูจน์ค้นพบมันยังมี น้อยมากนะครับส่วนมากเจอแล้วเก็บนะฮะ คนไทยเจอแล้วเก็บเงียบเลยส้มเงียบเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ ที่ผมก็เห็นก็มีหยกดำนะหยกดำบางคนก็คิดว่าเป็นแบบ ไปดูในกลุ่มในอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นแร่ หินแบบ คล้ายๆหินภูเขาไฟนะครับเป็นอะไรนี่ครับ แต่ขอโทษไอ้ตัวอะไรครับ หินภูเขาไฟ แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับ หยกคือจะมีความเรียบนะครับหยกจะมีความเรียบเลย เนื้อตัวหยกผิวหนังของหยกเนี่ยครับผมก็ไม่มีตัวอย่างนะครับเพราะผมยัง เดี๋ยวจะ มีรูปคลิปตอนจบท้ายให้ดูนะครับว่า หยกนะฮะหรือมรกต แตกต่างกันยังไงนะฮะ ไม่ดีกว่านะยังไม่เอาคลิปนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเรื่องเพชรดีกว่าเดี๋ยวจะมาสับสนกันดีกว่า สับสนกันมากขึ้นนะฮะต้องขออภัย เพราะเราไม่ได้เตรียมบทเตรียมอะไรนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพชรเม็ดนี้นะฮะ นี่นะฮะ จะมีสีแดงนะฮะสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ แล้วคมบาดมือนะครับมีความคมจับตามขอบเป็นคม นะ บาดมือนะฮะ ให้สันนิษฐาน 50% ไปได้เลยนะครับ ว่านี่คือเพชร 2น้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะเกินจริงเกินตัวนะครับจะมีความหนักนะครับไม่มี เพชรบ้านเราจะไม่เบาครับถ้าเบานี่จะเป็นแก้วแก้วก็หนักเหมือนกันนะครับแต่แก้วนะครับพิสูจน์ได้ว่าถ้าเอาไปเผาไฟนะครับจะแตกนะครับเผาไฟนะฮะแตกนะฮะ แต่ถ้าเพชรเผาไฟมีความร้อนไม่แตกนะครับนะฮะจะเป็นส่วนที่ไม่แตกนะถ้าส่วนที่แตกก็คือจะมีแร่นะครับ หลายคนเข้าใจเอ้ย มันก็มีอีกกรณีหนึ่ง ที่ว่าที่ส่งมาให้ผมคือจะเป็นทรายแล้วก็แช่น้ำ คือถ้าจะส่งให้ผมดูนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเก็บค่าดูนะครับ350 บาทครับต่อคลิปนะครับ ต่อคลิป ต่อเม็ดนะฮะต้องให้มั่นใจก่อนนะครับดูคลิปนี้ให้ดีนะครับดูคลิปของผมให้ดีก่อนที่จะมาปรึกษาผมนะครับแล้วผมคิดราคานี้ไม่แพงนะครับ เพราะเป็นการ ช่วยส่งเสริมรายได้นะครับความรู้นี้ ไม่ค่อยมีใคร มาขายกันมาบอกกันนะครับ นะฮะ ก็ช่วยถือว่าช่วยช่องนะครับ ผมก็ ถ้า ยังไงถ้าดูผมให้โปรโมชั่นนะครับถ้า จ่ายค่าดูโอนค่าดูให้ผมนะครับในราคา300 บาทนะครับ ผมจะให้คำปรึกษาตลอดนะครับทุกการปรึกษานะครับ ต่อคลิปนะครับคลิปเดียวนะครับนะฮะ อันไหนใช่ผมก็จะบอกว่าใช่ครับอันไหนไม่ใช่ผมก็จะบอกว่าไม่ใช่อันไหนผมดูไม่ขาดก็ดูไม่ขาดครับอย่างสมมุติว่ากลมๆนี่อย่างเงี้ยชาวบ้านเอาบอกมาให้ดูนะครับ ส่งมา มันจะมี ลักษณะคล้ายๆยังไงอ่ะ เป็นเหมือน ร้าน เหมือน เขาทำอาชีพเรื่องหินนะฮะเอาหิน มาขุดหินมาหินเยอะๆแล้วก็มากวนเป็นหินแต่งสวนหินจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ มันจะมีใสบ้างขาวบ้างขุ่นบ้างครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมดูไม่ได้นะครับ ถ้าดูถึงจะดูได้ก็ต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็ต้องส่งมานะครับ อันนั้นไม่ต้องส่งมานะครับผมดูแบบนั้นไม่ได้นะครับนอกจากคุณเจอแบบธรรมชาติอย่างนี้นะฮะ เจอแบบธรรมชาติ นะฮะ มันจะมีความ หยาบนะครับความหยาบนะฮะแล้วก็มีความเย็น จะมีความเย็นนิดๆนะครับจะมีความเย็น นะ มีความหยาบ นะจะมีความหยาบ มีความหยาบ อย่างเงี้ยผมเจอแบบธรรมชาติผมเสาะหาแบบธรรมชาติเลยนะครับ จะมีความหยาบนะฮะ ส่องแสงตอนกลางคืนนี่ทะลุเลยนะครับ ไม่ใช่ไข่นะครับไม่ใช่ไข่ นี่ครับ แต่ให้ดูดีๆนะครับว่า นะครับแต่อย่างนี้ผมยังไม่ได้เจียนะครับไม่ได้เจียไม่ตัดผมกลัวเสียของมากกว่าครับ เวลา เราไม่มั่นใจนะครับ ก็ให้ผู้รู้ผู้ชำนาญน่ะดูก่อนนะครับหรือไม่เราก็ ซื้ออุปกรณ์มาเลย ลงทุนให้กับตัวเองนะครับ ถ้าคุณไม่ลงทุนให้กับตัวเอง มันก็ทำให้คุณเหมือนคุณตัดโอกาสตัดช่องที่คุณจะ ได้โชคหรือได้เงินก้อนโตหรือก้อนใหญ่จะจำนวนมากจำนวนน้อยก็อยู่ที่โชคชะตาของคุณว่าคุณจะเจอคนประเภทไหนที่เขาจะซื้อคุณนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับและเรื่องการติดต่อว่าผมมีคนติดต่อซื้อเพชรซื้ออะไรไหม ผมยังไม่มีนะครับยังไม่มีมาคือยังไม่มีสปอนเซอร์รับซื้อรับอะไรมาเพียงว่าผมดูเป็นนะฮะ ดูเป็นแล้วแร่บางแร่ผมก็พอดูได้นะครับพอดูเป็นนะฮะอันไหนผมไม่ทราบผมก็จะไม่ทราบนะครับ แล้วบางอย่างผมไม่ได้เชี่ยวชาญไปทุกเรื่องนะครับคือผม เชี่ยวชาญอยู่เรื่องเดียวนะครับถ้าพูดถึงถนัดเลย อันนี้ผมก็ไปแสวงหามา อยู่ในกลุ่มนะฮะอันนี้ผมก็ไป เช่ามาอันนี้ครับอันนี้นี่ครับในกลุ่ม เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับ เป็นคลิป EP ที่ เล่าจะเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่านะครับผม เดี๋ยว เวลาก็ใกล้จะหมดละเดี๋ยวเราก็ไปตามคลิปหน้านะครับอาจคลิปนี้อาจจะได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้างก็เป็นการเปิดตัวเนาะก็คุยกันไป อย่างสมมุติว่าของผมมีผมก็ติดตามแร่ผมก็มาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับว่า ไม่ได้ขายนะครับก็เป็นตัวอย่างนะฮะถ้าใครอยากได้ก็ จัดให้ได้นะครับอันนี้ชิ้นนี้ผมนะฮะผมขายอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ12,500 บาทครับชิ้นนี้นะครับ ส่งฟรีเลยนะครับนี่ ชิ้นนี้นะครับ อันนี้ผม จำหน่ายนะครับเพราะว่าผมดูออกแล้วรู้แล้วนะครับแต่จริงๆก็ เล่นหากันก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าชิ้นนี้แพงนะครับผมถือว่าถูกด้วยซ้ำความจริงผมจะปล่อยชิ้นนี้ <laughs> ล้านหนึ่ง <laughs> นะฮะ สวยๆงามๆนะครับ หนักมากนะฮะน้ำหนักหนักมาก นะ เจอแถวลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ นะครับตัวนี้โปร่งแสงนะครับ โปร่งแสง อ่ะว่าแล้วว่าเราจะคุยเรื่อง เพชรเราก็ไปแวะมาไอ้นี่ ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับผมก็อยาก ฝากทิ้งท้ายให้อีก ทริปหนึ่งอ่ะถ้าในเมื่อเราดูสำรวจในรอบบ้านแล้วนะฮะ เราอาจจะฟุกไปเจอแบบนี้นะครับสโตนสีฟ้านะครับเป็นหินแห่งปัญญานะครับ หินแห่งปัญญานี่ รับรองครับสิ่งนี้ถ้าคุณมีคุณจะเกิดปัญญานะครับมีความกล้ามีความเฉลียวฉลาดในการตัดสินใจสามารถค้นหาความรู้ได้เร็วกว่าผู้อื่นนะครับ คือไม่รู้ก็จะเจอผู้ที่รู้และตอบให้ได้นะครับตอนนี้ครับเวลาจะหมดแล้วนะครับผมก็ขอกราบขอบคุณสวัสดีแล้วเดี๋ยวเราไปทำคลิปต่อไปนะครับ ต่อนะครับว่าจะ ให้ดูคลิป <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยวไปดู คลิปหน้าละกันนะฮะว่าทางบ้านเขาส่งคลิปอะไรมาให้เราดูนะครับ